ก็สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือว่ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่สถานที่แห่งนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะผู้จัดงานนะครับที่จัดงานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าวาระเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นก็เป็นวาระที่สำคัญ เมื่อสักครู่ได้ฟังวงเสวนาก็มีผู้ร่วมเสวนาหลายท่านได้สะท้อนว่ามันมีความท้าทายพอสมควรในการจัดงานเรื่องนี้ณวันนี้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าประชาชนและก็สังคมจำนวนมากเนี่ยจะเพ่งเล็งหรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องของการเลือกนายกที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ข้างหน้า แต่ความจริงเราต้องเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับว่าการที่เราต้องมาเพ่งเล็งต้องมาลุ้นว่าการลงมติในการเลือกนายกในวันที่ 13 นี้เนี่ยจะเป็นไปตามเสียงข้างมากของสสที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญนะครับที่ไปให้อำนาจของสวที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี อาจจะเรียกได้ว่าเป็นมาตราที่น่าจะเป็นปฏิปักษ์ที่สุดต่อระบอบประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญฉบับ 60 นี้ ในมุมของพรรคก้าวไกลนะครับเรายืนยันมาตั้งแต่ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก่อนที่เราจะรู้ว่าเราได้รับความไว้วางใจมากน้อยแค่ไหนจากประชาชน ว่าภารกิจและวาระที่สำคัญของรัฐบาลถัดไปนั้นคือการฟื้นฟูประชาธิปไตยหรือการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติ การจะฟื้นฟูประชาธิปไตยและการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะประชาธิปไตยปกตินั้นมีหลายองค์ประกอบด้วยกันแต่องค์ประกอบหนึ่งที่ขาดหายไม่ได้ก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 ในมุมมองของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยตั้งแต่ที่มากระบวนการเนื้อหา ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยในส่วนของที่มาเพราะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่ถูกขีดเขียนโดยคนไม่กี่คนที่ถูกแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารไม่ได้เปิดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเข้ามีส่วนร่วม มีกระบวนการที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะถึงแม้จะมีการผ่านประชามติปี 59 ก็จริงแต่เป็นประชามติที่ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมไปตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากล ฝ่ายที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนั้นหลายคนถูกจับกุมดำเนินคดีมีบางท่านก็เป็นผู้ร่วมเสวนาเมื่อสักครู่ มีหนำซ้ำคำถามพ่วงที่นำมาสู่การที่เรามีสวแต่งตั้งมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีก็ถูกขีดเขียนในลักษณะที่มีความซับซ้อนและชี้นำโดยเจตนาถึงขั้นที่ว่าอาจารย์ปริญญาก็ได้เรียกว่าเป็นนิติกรรมอำพราง และท้ายสุดแล้วนอกจากที่มาและกระบวนการที่ขาดความชอบธรรมแล้วเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ 60 ที่มีทั้งหมด 279 มาตรานั้นก็มีหลายส่วนที่ขัดกับหลักประชาธิปไตยสากล ถ้าจะให้สรุปสั้นๆผมคิดว่ามีการฝังอาวุธไว้ทั้งหมด 3 ชนิด ที่เป็นการขยายกลไกทางการเมืองหรือว่าอำนาจของสถาบันทางการเมืองที่ไม่ได้ยึดโยงกับเสียงของประชาชนแต่มีความสุ่มเสี่ยงที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้ในการขัดเจตนารมณ์ของประชาชน อาวุธที่1นั้นก็คือเรื่องของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง แต่ว่ามีอำนาจล้นฟ้าไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการเข้ามาร่วมโหวตกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ อาวุธที่2ที่อาจจะแนบเนียนขึ้นมาก็คืออาวุธของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระ ซึ่งในตัวมันเองนั้นอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือว่ากระบวนการแต่งตั้งและการได้มา ซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรรมการองค์กรอิสระที่ควรจะถูกคาดหวังให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางนั้นเนี่ยกลับถูกผูกขาดไว้กับสว 250 คนที่ถูกแต่งตั้งโดยคสช.ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นทางการเมือง พูดง่ายๆคือว่าการจะตั้งคนที่ถูกคาดหวังให้ทำหน้าที่เป็นกลางเสมือนกรรมการฟุตบอลนะครับถ้าหากจะยกตัวอย่างนั้นกลับถูกผูกขาดโดยผู้เล่นฝ่ายเดียวทางการเมือง ส่วนอาวุธสุดท้ายครับเป็นอาวุธที่อาจจะถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก อาจจะไม่ถูกหยิบขึ้นมาใช้สักเท่าไหร่ ก็คืออาวุธที่มีชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งแน่นอนหลายส่วนก็อาจจะถกเถียงกันว่ามันจะเป็นประโยชน์ขนาดนั้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ที่จะต้องมีการคาดการณ์อนาคต 20 ปีในโลกที่มีความผันผวน แต่สิ่งที่มันอันตรายกว่าข้อถกเถียงเรื่องนั้น ก็คือว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ณ ปัจจุบัน ไม่ว่าจะที่ถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญหรือว่าในพรบยุทธศาสตร์ชาติเอง มีการเปิดช่องให้สามารถขับไล่รัฐบาล หรือว่ารัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งได้ หากดำเนินนโยบายที่ไม่ตรงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แม้จะเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ แม้จะเป็นนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ และประชาชนขานรับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความอันตรายของรัฐธรรมนูญ 60 ที่มี 3 อาวุธที่ถูกฝังไว้ เพื่อถูกใช้ในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร แต่ถึงแม้วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ มีการเลือกนายกรัฐมนตรีและมีการตั้งรัฐบาลประกอบไปด้วย 8 พรรคที่อยู่ในขั้วที่ต่อต้านการสืบทอดรัฐประหาร อาวุธเหล่านี้ก็ยังมีความอันตรายอยู่ เพราะหากเราไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถึงแม้อาวุธเหล่านี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการขัดขวาง รัฐบาลที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจ แต่หากเราไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแล้ว อาวุธเหล่านี้ก็อาจจะทำให้รัฐธรรมนูญ 60 นั้นยังคงเป็นระเบิดเวลาที่จะถูกใช้ในการล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวนี้เลยเป็นเหตุผลประกอบว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงยืนยัน ว่าวาระที่สำคัญในการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติ คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การแก้ไขบางมาตราไม่เพียงพอ เพราะว่าในมุมหนึ่งเนื้อหาหลายส่วนที่เป็นปัญหานั้นมีความพัวพันกัน และในอีกมุมหนึ่งนั้น นอกจากปัญหาเรื่องเนื้อหาแล้วรัฐธรรมนูญ 60 ก็มีปัญหาเรื่องของความชอบธรรมในส่วนของที่มาและกระบวนการด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดยืนของพรรคก้าวไกลชัดเจน และเป็นจุดยืนที่ทั้ง 8 พรรคที่ลงนามใน MOU นั้น และพร้อมจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนั้นเห็นตรงกัน ว่าจำเป็นที่ต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และถ้าจะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกขีดเขียนถูกร่าง โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน อันนี้คือเป้าหมายปลายทางที่เราต้องการจะนำพาสังคมไทย ไปสู่ แต่สิ่งที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าการนำพาสังคมไทยจากปัจจุบันไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ถูกร่างโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้น เป็นหนทางที่ไม่ง่ายนัก ผมอาจจะเปรียบภาพให้เห็นว่าเป็นหนทางที่ต้องอาศัยถนน 1 เส้นหลักและ 2 เส้นสนับสนุน ถนนเส้นหลักที่จะนำพาประเทศไทยจากปัจจุบันไปสู่การมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ด่านที่เราต้องผ่านด้วยกัน 4 ด่านในที่นี้สะท้อนถึง 4 ครั้งที่ประชาชนคนไทยนั้นจะต้องเข้าคูหาในการไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงประชามติหรือว่าการเลือกตั้งสสรนะครับมีความเป็นไปได้ที่หากเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประชาชนต้องเข้าคูหาทั้งหมด 4 ครั้ง ประชามติ 1 ครั้ง ประชามติครั้งที่ 1 ประชามติครั้งที่ 2 เลือกตั้งสสรแล้วก็ปิดท้ายด้วยประชามติครั้งที่ 3 ซึ่งในบรรดา 4 ด่านนั้น 3 ด่านที่เกี่ยวกับประชามติอย่างที่คุณจักรดลได้เกริ่นไว้แล้วว่าจะชนะในด่านเหล่านั้นได้ที่เกี่ยวข้องกับประชามติต้องชนะ 2 องค์ประกอบ 1 คือต้องมีจำนวนประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในบรรดาคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ต้องมีเกินครึ่งที่เห็นชอบกับกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะฉายภาพให้เห็นว่าไอ้แต่ละด่านนั้นเนี่ยวาระหรือโจทย์ที่สำคัญในแต่ละด่านนั้นคืออะไรและความท้าทายคืออะไร ครับด่านที่ 1 หรือว่าการจัดประชามติครั้งที่1เนี่ย เกี่ยวข้องกับโจทย์ในภาพใหญ่เป็นการสอบถามประชาชนในภาพใหญ่ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับหลักการที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นการออกเสียงประชามติก่อนที่จะมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่สสรใดๆก็ตามเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาถ้าพูดง่ายๆคือเป็นการจัดประชามติก่อนที่จะมีการเสนอร่างเข้าวาระหนึ่ง ต้องบอกว่าในมุมมองของพรรคก้าวไกลเรามองว่าการจัดประชามติครั้งที่1นั้นเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้มีความจำเป็นเชิงกฎหมาย นะเพราะว่าถ้าเราไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 4/2564 ระบุชัดนะครับว่าถ้าหากมีการเลือกตั้งสสรเพียงแค่ต้องมีการจัดประชามติ1ครั้งก่อนเลือกตั้งสสรเท่านั้นและเรามองว่าในเมื่อถ้าเรามีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไป3วาระของรัฐสภาและหากรัฐสภาเห็นชอบยังไงก็ต้องมีการจัดทำประชามติอยู่ดีตอนนั้นเพราะฉะนั้นครั้งนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงทางการเมืองก็คือว่าเมื่อมีการถกเถียงเรื่องนี้เมื่อปี 64 มีสมาชิกรัฐสภาบางกลุ่มนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสวและก็สสรัฐบาลณเวลานั้นที่หยิบยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 4/2564 มาอ้างว่าจะต้องมีการทำประชามติครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเสนอร่างใดๆก็ตามเข้าสู่วาระหนึ่ง เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะยืนยันจุดยืนของเราว่าความจำเป็นทางกฎหมายนั้นไม่มีแต่หากเราเดินหน้าในการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาก็มีความเป็นไปได้สูงว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะหยิบยกเหตุผลเดิมมาปัดตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับสสร ดังนั้นถึงแม้ไม่ได้มีเหตุความจำเป็นเรื่องกฎหมายแต่ด้วยเหตุความจำเป็นทางการเมืองเราเลยมองว่า ควรจะมีการจัดประชามติครั้งที่1ก่อนจะเสนอร่างใดๆเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภา ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้เสนอตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเดือนพฤษภาว่าเพื่อประหยัดทั้งงบประมาณและประหยัดเวลาการทำประชามติครั้งที่1นั้นเนี่ยควรจะจัดพร้อมกับการเลือกตั้งไปเลยแต่ในเมื่อณเวลานั้นสมาชิกวุฒิสภาก็ปฏิเสธเส้นทางนี้และรัฐบาลหรือว่าครม.ของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ขานรับต่อข้อเสนอนี้ก็เลยนำมาสู่นโยบายของพรรคก้าวไกลที่ประกาศไว้ว่าหากเราได้เป็นรัฐบาล ในการประชุมครม.นัดแรกของรัฐบาลใหม่นั้น เราจะออกมติครม.ออกมาให้จัดทำประชามติ เพื่อสอบถามพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคำถามเดียวเรียบง่ายว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ถูกขีดเขียนโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ซึ่งหากการตั้งรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่น มีการประชุมครม.นัดแรกเดือนสิงหา เราอาจจะสามารถจัดทำ ประชามติครั้งที่ 1 นี้ภายในปี 2566 อย่างเช่นวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เป็นต้น อันนี้คือประชามติครั้งที่ 1 สมมติเราผ่านด่านที่ 1 ประชาชนเกินครึ่งออกมาใช้สิทธิ์ และก็ประชาชนเกินครึ่งของผู้ที่มาใช้สิทธิ์นั้นโหวตเห็นชอบ ก็จะมีความชัดเจนแล้วว่าประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ต้องการอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราก็สามารถแปลเจตจำนงของประชาชนจากผลประชามตินั้น ออกมาเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเพื่อยื่นเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภา ผมเข้าใจว่าเมื่อสักครู่มีผู้อภิปรายบางคนแสดงความกังวล ว่าหากยื่นเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาณเวลานี้ที่สว 250 คนยังดำรงตำแหน่งอยู่ จะถูกปัดตกไหม แต่จะหาว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็ได้นะครับ แต่ความจริงแล้วถ้าเราหยิบยกคำพูดของสวชุดนี้ที่กล่าวไว้ตอนปี 64 ไม่ควรจะมีเหตุผลใดๆที่เขาจะปัดตกร่างรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับสสร เพราะสวชุดนี้เคยโหวตเห็นชอบแล้วตอนปลายปี 63 กับหลักการให้มีการ จัดตั้งหรือว่าการเลือกตั้งสสรเพื่อมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่เหตุผลที่เขาไม่โหวตให้ในวาระ3เพราะเขาไปอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องจัดทำประชามติก่อน ที่มีการเสนอร่างเข้าสู่วาระหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อเราจัดทำประชามติแล้ว และประชาชนก็เห็นชอบแล้ว เดินตามสิ่งที่เขาพูดไปทั้งหมด และก็เสนอร่างเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ก็ไม่ควรจะเหลือเหตุผลอะไรอีกแล้ว ที่สวชุดนี้จะไม่เห็นชอบกับการเลือกตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าถึงแม้สว 250 คนนี้ยังคงอยู่ในอำนาจณเวลานั้น เราก็ควรจะยื่นร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา และก็ไม่ควรจะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ผ่าน 3 วาระของรัฐสภา และเมื่อผ่าน 3 วาระของรัฐสภาแล้ว ด้วยกติกาของรัฐธรรมนูญ 60 ที่กำหนดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญใดก็ตามที่เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขต้องมีการจัดทำประชามติหลังจากวาระ 3 ก็จะเกิดประชามติครั้งที่ 2 เกิดขึ้น ประชามติครั้งที่ 2 ก็จะเป็นการถามคำถามที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมา ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกเสนอและถูกอนุมัติ หรือว่าได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเกี่ยวกับการ เลือกตั้งสสรเพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นข้อถกเถียงก็จะเป็นข้อถกเถียงที่เฉพาะเจาะจงขึ้น อาจจะเป็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของสสรแน่นอนหลักการพื้นฐานคือการมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด แต่อาจจะเป็นข้อถกเถียงในเรื่องของกรอบระยะเวลาทำงานของสสรอาจจะเป็นข้อถกเถียงเรื่องของจำนวนสสรที่ควรจะมี หรือว่าข้อถกเถียงเรื่องของระบบเลือกตั้ง ว่าเราจะออกแบบระบบเลือกตั้งแบบไหนที่ทำให้เรามีตัวแทนที่เป็นตัวแทนของหลากหลายชุดความคิดหลากหลายประเด็นสามารถเข้าไปอยู่ในสสร ให้สะท้อนถึงความหลากหลายที่ปรากฏอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้นอันนี้คือด่านที่2คือประชามติหลังจากผ่าน3วาระเพื่อ รับรองร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้นำไปสู่การเลือกตั้งสสร เมื่อผ่านไปแล้วก็จะเข้าสู่ด่านที่3ก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าในด่านที่3นี้โจทย์สำคัญจะเป็นเรื่องของเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะว่าคนที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งสสรไม่ว่าจะลงสมัครเป็นการส่วนตัวหรือหากจะเปิดให้มีการลงสมัครเป็นทีมก็จะต้องมานำเสนอกับพี่น้องประชาชนว่าเขาอยากจะเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีหน้าตาเป็นอย่างไร พรรคการเมืองจะเข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนตรงนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับกติกาที่ถูกกำหนดระหว่างทางแต่ในมุมมองของผมไม่ใช่ในฐานะสมาชิกของพรรคการเมืองใดแต่ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งผมมองว่าถ้าเราจะพูดถึงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมี3โจทย์ใหญ่ที่เนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นต้องตอบโจทย์ โจทย์ที่1คือทำยังไงให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้อย่างรัดกุมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอของหลายฝ่ายว่าควรจะ รวบสิทธิทั้งหมดของประชาชนแทนที่จะกระจายในหลากหลายหมวดในหลากหลายหมวดที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนั้นมาอยู่ในหมวดเดียวเป็นหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็เขียนเรื่องของสิทธิเสรีภาพต่างๆหรือสิทธิในการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆให้รัดกุมขึ้น โจทย์ที่2ที่สำคัญตามมาคือเราจะออกแบบสถาบันทางการเมืองอย่างไรให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยให้ทุกสถาบันทางการเมืองที่ถูกกำเนิดจากรัฐธรรมนูญนั้นอำนาจและที่มาสอดคล้องกันถ้าสถาบันทางการเมืองไหนจะมีอำนาจเยอะคุณต้องมีความยึดโยงกับประชาชนมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าถ้าสถาบันทางการเมืองไหนจะมาจากการแต่งตั้งไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนโดยตรงอำนาจที่คุณมีนั้นไม่สามารถเยอะได้ อันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดที่เราใช้ในการออกแบบสถาบันทางการเมืองต่างๆให้มีความชอบธรรมแล้วก็จะนำมาสู่โจทย์ย่อยๆที่เราต้องมาถกเถียงกันไม่ว่าจะเป็นโจทย์ว่าประเทศไทยควรมีระบบรัฐสภาที่เป็นสภาคู่หรือว่าสภาเดี่ยวหากเป็นสภาคู่นั้นจะทำยังไงให้อำนาจและที่มาของสวนั้นสอดคล้องกัน อาจจะมีโจทย์ย่อยเรื่องของระบบการเลือกตั้งอาจจะมีโจทย์ย่อยเรื่องการออกแบบศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระว่าควรมีหรือไม่และหากมีจะวางกระบวนการสรรหาอย่างไรให้มีความเป็นกลาง และก็โจทย์เรื่องของการกระจายอำนาจเป็นต้น ส่วนโจทย์ที่3นะครับที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นควรจะทำคือการสะท้อนฉันทามติของสังคม ที่ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงในมุมหนึ่งรัฐธรรมนูญควรจะมีความสั้นความกระชับระบุเฉพาะเนื้อหาที่มันมีสาระสำคัญไม่ควรถูกแก้ไขบ่อยเพราะควรจะสะท้อนสิ่งที่ทุกคนนั้นเห็นตรงกันในระดับหนึ่งแต่หากจะเป็นต้องมีการแก้ไขอาจจะวางกลไกให้สามารถแก้ไขได้อาจจะวางเกณฑ์ว่าอาจจะต้องแก้ไขยากกว่าพระราชบัญญัติที่ต้องการแค่1ใน2ของสสแต่อาจจะไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ยากเกินไปหากสังคมในวงกว้างนั้นมีฉันทามติร่วมกันว่าควรมีการปรับเปลี่ยนแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขได้แต่ฉีกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีการเพิ่มหมวด ที่วางมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการทำรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการให้สิทธิของประชาชนในการคัดค้านต่อต้านการรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความรับผิดชอบของสถาบันการเมืองอย่างเช่นศาลไม่ให้รับรองการทำรัฐประหารรวมถึงการเพิ่มราคาของผู้ก่อรัฐประหารและทำให้ไม่มีการนิรโทษกรรมผู้ที่ก่อรัฐประหารในอนาคต อันนี้คือด่านที่3ที่เราต้องผ่านคือการเลือกสมาชิก สภาร่างรัฐธรรมนูญที่ตอบโจทย์ ความต้องการชุดความคิดของเราว่าอยากจะเห็นอะไรในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และเมื่อสสรทำหน้าที่แล้วมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็จะเข้าสู่ด่านที่ 4 ก็คือการที่นำร่างฉบับใหม่นั้นเนี่ยมาทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 4 ด่านในถนนเส้นทางหลักที่เราต้องเดินไปร่วมกันต้องผนึกกำลังและเดินไปร่วมกัน แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายว่าเส้นทางหลักอย่างเดียวไม่พอ มันมีอีก 2 เส้นทางสนับสนุนที่เราต้องคำนึงถึงเช่นกัน เส้นทางสนับสนุนเส้นทางที่ 1 คือการแก้ไขรายมาตรา เพราะว่าไอ้เส้นทางหลักเนี่ยถึงแม้เรามีรัฐบาลมีรัฐสภาที่มีเจตจำนงชัดเจน กระบวนการตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี เร็วสุดอาจจะประมาณ 2 ปี เพราะฉะนั้นเพื่อให้กระบวนการนี้มันไม่สะดุดระหว่างทาง มันอาจจะมีความจำเป็นที่รัฐสภานั้นจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 รายมาตรา มาตราที่มันมีความเร่งด่วนที่สุด มาตราที่มีความสุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะมาถูกหยิบยกมาใช้เพื่อขัดขวางเส้นทางหลักตรงนี้ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งรัฐสภาก็ต้องออกแบบว่าจะแก้ไขรายมาตราอย่างไร เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นทางหลักนั้นมันสะดุด ส่วนเส้นทางสนับสนุนเส้นทางที่ 2 ก็คือเส้นทางในการรณรงค์เชิงความคิดกับภาคประชาชน ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่าน4ด่านตรงนี้ได้ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งว่าสังคมในภาพรวมนั้นต้องมีความตื่นตัวเกี่ยวกับปัญหาของรัฐธรรมนูญ 60 และก็มีข้อถกเถียงข้อแลกเปลี่ยนร่วมกันว่าเราจะออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ให้มีหน้าตาอย่างไรที่จะสะท้อนฉันทามติใหม่ของสังคม เพราะฉะนั้นอันนี้คืออนาคตข้างหน้าที่เราต้องเดินร่วมกันเส้นทางหลักที่ต้องผ่าน4ด่านร่วมกันที่สนับสนุนโดยเส้นทางรองที่ 1 ในการแก้ไขรายมาตรา แล้วก็เส้นทางสนับสนุนเส้นทางที่ 2 ในการรณรงค์เชิงความคิดทางสังคม เพราะฉะนั้นผมปิดท้ายว่าความสำเร็จทั้งหมดนี้ถ้ากลับมาที่หัวข้อ ว่าบทบาทของรัฐสภากับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐสภาเพียงเดียว ขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่มีเจตจำนงในการทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วย และก็ขึ้นอยู่กับพวกเราประชาชนทุกคนที่จะสร้างความตื่นตัวในสังคม แต่ถึงแม้ความสำเร็จจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐสภาเพียงอย่างเดียวเพียงองค์ประกอบเดียว แต่การมีรัฐสภาที่มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนว่าต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำให้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นสูงขึ้น เพราะยิ่งเรามีรัฐสภาที่มีเจตจำนงชัดเจนเท่าไหร่กระบวนการ4ด่านก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้น ยิ่งเรามีรัฐสภาที่มีเจตจำนงชัดเจน เท่าไหร่ การแก้ไขรายมาตราในประเด็นที่สุ่มเสี่ยงก็จะเกิดเร็วขึ้น และยิ่งเรามีรัฐสภาที่มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนเท่าไหร่ กระบวนการรับฟังความเห็นและก็รณรงค์ทางความคิดในสังคม ก็จะมีพื้นที่ทางการเมืองมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลและก็ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งก็ขอให้คำมั่นสัญญากับทุกคนในที่นี้ว่าผมและพรรคก้าวไกลยืนยันว่าวาระในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ถูกร่างโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้นเป็นวาระที่สำคัญและเราจะทำให้ เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วที่สุด และก็แสวงหาฉันทามติใหม่ให้กับสังคมไทยได้ที่เป็นประชาธิปไตยและที่ยืนยันหลักการว่าอำนาจสูงสุดนั้นเป็นของประชาชนครับ